ถ้าอยากใช้ชีวิตในคอนโดทุกวันให้เหมือนเป็นวันพักผ่อน ได้อยู่ในบรรยากาศดีๆ มีหาดส่วนตัว มีห้าง มีรถไฟฟ้า มีวิวโปรด ก็ต้องมาอยู่ที่ New Coast คูคต Station เลยค่ะ นี่คือคอนโดใหม่ที่อยู่ใกล้กับโครงการ New Core และ New Cross คูคต Station ทำเลดีติดรถไฟฟ้าเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ๆมี Community Mall คูคต Crossing รวมร้านค้าร้านอาหารสารพัดสิ่ง ให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันได้ง่ายๆ โครงการมาในคอนเซ็ปต์ Close to you close to you ให้ทะเลส่วนตัวอยู่ใกล้ๆ ให้เรามีbeach ไว้ไว้พักผ่อน ส่วนกลางที่นี่เลยให้feeling เหมือนอยู่ทะเล ไม่ว่าจะเป็น Palm Spring Water Play มีสระว่ายน้ำเก๋ๆ และ facility อีกมากมายทำให้การอยู่คอนโดรู้สึกชิลสบายผ่อนคลายสุดๆ ค่ะ ส่วนห้องพักที่นี่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ซื้อไว้อยู่เองและซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าเพราะเขา built-in และให้เฟอร์นิเจอร์มาครบ อย่างห้องนี้เป็นห้องเริ่มต้น ยี่สิบสาม ตารางเมตร แบบครัวปิดติดระเบียง นอกจากจะให้เคาน์เตอร์ครัวครบชุดอย่างดี มีเครื่องใช้ไฟฟ้าและสุขภัณฑ์ให้ครบเซตแล้วก็ยังให้ตู้รองเท้า โซฟา ชั้นวางทีวี โต๊ะและเก้าอี้ทานอาหาร ส่วนห้องนอนกว้างขวางให้ฐานเตียง โต๊ะข้างเตียง ตู้เสื้อผ้าและชั้นวางของในห้องน้ำครบครันแบบที่คุ้มค่าและพร้อมอยู่เลยค่ะ หรือจะดูห้องที่กว้างกว่านี้หน่อย one bedroom plus สามสิบหกจุดหกห้า ตารางเมตร ห้องหน้ากว้างที่วางสัดส่วนมาได้ดีแถมทุกสิ่งให้มาครบเช่นกัน เหมาะกับใครที่อยู่เป็นคู่ หรืออยากมีห้องทำงานแยกให้ดูเป็นสัดส่วนก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ความพิเศษของโครงการนี้คือการมีห้อง Pool and Garden Access ใครอยากมีห้องติดสระหรือติดสวนก็เลือกได้ อยู่คอนโดในบรรยากาศสบายๆแถมยังได้ความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตที่ไม่เยอะทำให้ที่นี่ดีทั้งทำเล การเดินทางและการอยู่อาศัย ใครสนใจก็มาดูโครงการกันก่อนได้เลยนะคะ